สวัสดีครับ เต้วัชรพลนะครับผม พอดีวันนี้นะครับได้พระเข้าใหม่หนึ่งองค์นะครับผมเห็นว่า น่าสนใจดีนะครับเลยอยากทำคลิปมาให้พี่ๆรับชมกันนะครับนั่นก็คือเป็นพระครูมูลนะครับวัดสุทัศน์นะครับสองสี่แปดห้านะครับผม องค์นี้นะครับมีเนื้อของสมเด็จวัดระฆังด้วยนะครับนำมาศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับยังไงก่อนรับชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคมาต่อกันที่ตัวพระนะครับที่แจ้งไปต้นคลิปนะครับวันนี้เป็นพระครูมูลวัดสุทัศน์นะครับ หยิบขึ้นมานะครับตีกล้องเข้าไปเลยนะครับอันดับแรกที่พูดอยู่เสมอนะครับจดจำพิมพ์นะครับอันดับแรกเลยนะครับจดจำพิมพ์ ให้ได้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานแต่ต้องบอกว่ามีหลายพิมพ์นะมีเจดีเกตวัวตูม เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับมีเยอะนะครับแต่องค์นี้ผมได้มาองค์เดียวนะครับเป็นพิมพ์พระประธานเผื่อพี่ๆเพื่อนๆไปเจอนะครับจำพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับผมการหักแขนนะครับ จดจำเนื้อนะครับถัดมาก็จดจำเนื้อนะครับดูที่หน้าดูที่หน้าท่านเห็นไหม เนื้อแก่งๆอย่างเงี้ยนะครับดูที่หน้านะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้พิเศษตรงไหนนะครับพิเศษตรงที่ว่าตอนที่ท่านพระครูมูลจัดสร้างเนี่ยนำเนื้อส่วนของเนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่เกิดจากการพระที่ชำรุดแตกหักเนี่ยเป็นเนื้อเนี่ยนำมาผสมเป็นมวลสารและสร้างองค์นี้ขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำตำราเนี่ยว่ากันว่าองค์เนี้ยมีส่วนผสมมีผงมวลสารสมเด็จวัดระฆัง ผสมอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเล่นรุ่นเก่าเขาจึงนำนิยมเอารุ่นนี้ มาศึกษาดูเนื้อเบื้องต้นนะครับเพื่อต่อยอดไปเป็นความรู้ดูสมเด็จวัดระฆังหรือสมเด็จบางขุนพรหมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของดีราคาถูกนะครับบอกเลยนะครับพระครูมูลเนี่ยเล่นกันอยู่หลักพันเองนะครับ สองสามพันนะครับ สมัยก่อนขายได้สี่ห้าพันนะครับตอนนี้ก็ พันหนึ่งพันสองพันสามพันแล้วแต่มือนะครับถ้าสวยๆหน่อยก็อาจจะพอขายได้ สามพัน กว่าบาทนะครับ พลิกด้านหลังนะครับ ดูให้เป็นแบบนี้นะครับจดจำเนื้อจดจำเม็ดมวลสารพวกนี้ไว้นะครับ จดจำเนื้อจดจำเม็ดมวลสารแบบนี้ไว้นะครับผมใครเจอนะครับให้ดูให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าโทษทีนะครับบางทีมันหลุดโฟกัสนิดนึง ประมาณนี้นะครับพี่ๆด้านหลังนะครับ พลิกมาด้านหน้า เอ เอ็กซ์ ที นะครับดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อแบบนี้นะครับแคปไปศึกษาได้นะครับพี่ๆดูนี่เนื้อแก่งๆนะครับดูง่ายเลยนะครับ ที่ฐาน โอเคนะครับ เผื่อใครเจอนะครับส่งมาขายผมได้นะครับแบบนี้รับเช่านะครับหลักพันนะครับแล้วแต่สภาพความสวยนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ